อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน เฮ้ย ขณะนี้ 16 องศานะคะ อยู่บ้านสะอาดนามูล เตยล่าลงเวทีเรียบร้อยแล้ว ทุกแผนกก็กำลังเก็บของเบิ่งพี่น้องหนองสระ หนองสระข้างเวทีผู้จองที่ไว้เด้อหา นี่ อยู่ขอบหนองนี่เด้อ ของมีเบิ่งนั่งนี่ มานั่งนี่เด้อหาเด้อ จองไว้แล้วเด้อหา ระเบียบวาทะศิลป์มาเล่นวันที่ 14จองที่ไว้แล้วก็อีน้ำนั่งอยู่ข้างกันเด้อ นี่ข้างสานี่เมื่อคืนพ่อหน่อยก็ไม่อยู่บึงนั่งอยู่นี่ล่ะ เนี่ยมองนี่เด้อ เฮ็ดอะไรสิไม่ได้เขียนชื่อปะ สิจองที่ไว้ซุ้มระเบียบสนอก เออนี่บอกเขามานั่งข้างนี่เลย เออ ข้างสาน้ำมันนั่งหมองเก่าพ่อใหญ่น้อยมอเตอร์ไซค์นี่เด้อหาเอ้ย อีหาก็อีน้ำบอกมานั่งอยู่รอนี่ล่ะนี่
หมออีน้ำมานี่
เออ
นี่แล้วนะแม่มองนี่แล้ว
เออมองต่อซบลบอยู่นี่
อันนี้เมาหลงก็จริงลงคนเลย
<laughs>
จริงลงน้ำไป
เออ ข้างสระ
มองนี่
คันแม่นยามมันฮ้อนคือสิเย็นดีเนาะพ่อเนาะ
เนียนพอดีเลยยังหมด
ยามหนาวก็พอดีคือกัน <laughs> พอดีห่มผ้า เอาท่านบักสมบ่นี่ ไม่ออกคำทั้งหลายนะคะ ไม่ออกคำวัดคำว่า
คำเต็ม
คำเต้นพระ
บอกคำเต็ม
ไม่ออกคำเต้นพระ เมื่อนี้เดินทางไกลพี่น้อง300 กิโลนะคะ300เนาะ
คือไม่ออกมันคือพอพังเลย
พอพังก็บ่คือไม่ออกก็บ่คือ
สิมาว่าเมียข่อยก็ได้เลย
มันไม่เศร้ากว่าแบบกินมึงหายเขาจะมาให้
แจ็คกี้ใต้คลิปอีกแล้ว
ผู้ใดตัวไผดอกนี่
บอกกูใจไว้เราเศร้ากินปลาขันเท้าสลัดไรกูใต้มันตัวเฮาบ่ได้แล้วกินกับปลา
โอ้
เออกรอบอยู่
เอา คันเล่าสลาดคนสิตัวแล้วได้ติเนาะแล้วก็ต้องโง่ละ
ต้องบังคับไปเขาตัวคือเป็นไงอาดเนี่ยคือ
บ่
อาดเนี่ย อันนั้นบังคับให้เขาตัวนั่นน่ะอยากให้เขาตัวนั่น
นี่วิกว่าคักเนาะ
ตัวอย่ากวางไม่หน่อย
ไม่ค่ะ
วาย
ของนั้นนักตัวมาแต่ไหน ตัวมาตลอดแล้ว
พี่ก็ว่าคักเนาะจ้า
ไอ้นนท์มาเป็นญาติมือนึงกูว่าผู้ชายมาติดจะไรจากกระเซ้าเป็นกระเทยตัว
<laughs> เฮ้ย
ไอ้นนท์เรามีผู้ติดเนาะ
อ้างแต่ว่าเจ้าของมีคนติดเนาะ
มือได้ไปเอินมาไล่สดในหัวหน้า
อยู่ในเต็นท์
ในเต็นท์
อืม
เป็นยังไงจะได้ติด
โกกกันอยู่ในเต็นท์นั่นล่ะ
มือนึงสะตกใจเนาะอุ้ย ฉันว่าแม่นพระพรหมพ่อจะมีสี่แขนมีสี่ขาดิฉันว่า
ฮะ ธรรมดาล่ะเขางาม
ผู้ใดคือพอภาพ มีติ
เอาพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์บ่นัวหัวมวนยามมื้อเช้านะคะสาวแจ๊คกี้ก็สิเดินทางแล้วมื้อนี้สิไปนอนบ้านดีกว่ากลับไปนอนสารคามนะคะ